สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราพามาดูสีสันอาชีพของหนุ่มคนนี้ครับ ชื่อว่าเจมส์ชิติสรรค์พุ่มทองครับวัย 35 ปีนะครับ ซึ่งมาเปิดร้าน กาแฟชื่อว่า ร้านไม่มีชื่อกาแฟสดครับนี่ครับ เป็นแนวเขาเรียกว่าอะไรครับ slow bar slow bar ครับ นี่ครับร้านไม่มีชื่อกาแฟสด โดยร่วมกับเพื่อนอีกคนครับ นั่นแหละครับที่ใส่แว่นครับ น้องสุภวิทย์จันดวงครับอายุ 28 ปี ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยครับเป็นเพื่อนซี้กันครับ มาช่วยกันทำ โดยเจมส์เนี่ยจะเป็นคนชงครับ ส่วนสุภวิทย์ครับก็จะเป็นคนช่วยครับช่วยทุกอย่างครับ โดยใช้รถจักรยานยนต์ Honda Wave คันนี้แหละครับ เชื่อไหมครับว่าเป็นรถ Honda Wave รุ่นแรกนะครับ ใช้มา 17 ปีแล้วครับ แล้วก็ ตอนนี้ครับก็หันมาทำ กาแฟขายนะครับ ขายกันริมถนนที่เราไปถ่ายเนี่ยขายอยู่ตรงจุดจอดรถใกล้ๆกับ ทางโค้งเก้าเส้งนะครับ ชายหาดชลาทัศน์นะครับ ตรงนั้น ขายอยู่ที่นี่ ไปก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็สะดวกหน่อยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างอะไรทุกอย่างนะครับทำเองนะครับ ตู้อันนั้นนะครับ ทุกอย่างชงเองทำเอง เรียกว่าทุนน้อยครับ ต้องใช้งบเอง มาทำนะครับ ลงทุนไม่เยอะครับหาอุปกรณ์อะไรมาทำเองครับ เพื่อประหยัดนะครับ เพราะว่าเจมบอกว่าผมงบน้อยครับพี่ต้องอะไรที่หาได้ก็หามาก่อนครับ ปกตินี่เจมก็ขับแกร็บนะครับ รับส่งอาหารพอว่างๆก็มาขายกาแฟนะครับ โดยใช้รถจักรยานยนต์คันเดียวคันนี้แหละครับ มาเปิดเป็นร้านกาแฟไม่มีชื่อกาแฟสดครับทำไม้มาตั้งบนเบาะหลังแล้วก็ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ มีไม่กี่ชิ้นนั่นแหละครับ ดูครับ เตาแก๊สแก๊สก็แก๊สที่ใช้พักแรมอะไรแบบนี้ครับ เล็กๆ จอดขายกันริมถนนครับ ง่ายๆเขาเรียกว่าแนว slow bar slow bar ไหมครับ แบบนี้ครับ ชิวๆ เป็นเทรนที่กำลังมานะครับ ง่ายๆ สบายๆ ใครอยากกินก็แวะซื้อครับนี่นะครับ ทั้งรถยนต์มารถจักรยานยนต์มาแวะซื้อครับ คอยหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ แนวนี้คอยได้ เรียกว่าเป็นร้านกาแฟแบบดิบๆ ได้เลยใช่เลยอะไรแบบนี้ครับ ทั้งสองคนนักก็มาช่วยกันทำนะครับ เจมบอกว่า ผมต้องหารายได้เสริมครับพี่เพราะว่าช่วงนี้นี่ต้องดิ้นรนครับกับแกร็บด้วยแล้วก็มาขายกาแฟกับเพื่อนด้วยครับเอารถจักรยานยนต์คู่ใจคันนี้แหละครับ17 ปีแล้วครับที่ขี่มาแล้วก็เอาไม้ครับมาทำเป็นตู้เอาซื้ออุปกรณ์มาอะไรมาครับเอาที่จำเป็นที่พอขายได้นี่แหละครับดูสิครับแม้ว่าจะทำง่ายๆแต่ว่ามันดูเก๋ดูเท่ดูแบบมีราคาครับ พอตั้งใจทำอะไรเนี่ย เห็นคนที่ตั้งใจทำงานตั้งใจสู้ชีวิตเนี่ยมันมีราคามันมีค่ามันมากกว่ากาแฟที่ชงนะครับ มีทั้งกาแฟอะไรครับ อาราบิก้าโรบัสต้าโกโก้อะไรแบบนี้นะครับมีให้เลือกครับนี่ดูครับบรรยากาศขายกันริมถนนแบบนี้ ใส่ความตั้งใจลงไปเนี่ยคนที่แวะกินเนี่ยเขารอนานก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่ารอด้วยความตั้งใจรออยากกินอยากจะอุดหนุนอยากจะช่วยคนสู้ชีวิตนี่ดูครับนี่พนักงานบริษัทยืนรอก็ไม่เป็นไรดูสิครับหน้าตาสีสันนี่แม่ไม่แพ้แบรนด์ดังๆเลยครับ ไม่แพ้แบรนด์ดังๆเดี๋ยวดูครับรสชาติเป็นไงดูครับ
ชิมก่อน
ไปเก็บที่เก็บ ไปก้น
ร้อยร้อยร้อย
เป็นไงครับ
อีคาโมกนัด
นี่ครับลูกค้าบอกร้อยร้อยแสดงว่าร้อยจริงครับอร่อยจริงครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับฟังเสียงลูกค้าแล้วก็ ฟังเสียงของเจมส์แล้วก็สุภวิทย์นะครับบอกที่มาที่ไปของร้านกาแฟไม่มีชื่อกาแฟสดร้านนี้กันครับ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ กลมกล่อมมากเลยค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้นะครับก็คือเศรษฐกิจตกต่ำอะครับผมก็คือเป็นช่วงโควิดอะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็คือออกจากงานด้วยครับผมก็เลยมาขายตรงนี้มาลองขายดูครับเผื่อว่าจะ ได้รายได้มากขึ้นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องหาครับทุกคนมันต้องหาครับผมต้องดิ้นรนกันไปครับผม
ครับและไอเดียอาจดัดแปลงที่เอารถเครื่องรถจักรยานยนต์มาทำตรงนี้แหละฮะเป็นยังไง
อ๋อก็คือดูจากในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เราด้วยความที่ว่าเรามีงบน้อยด้วยครับผมกล่องอะไรนี้เราก็ทำเองครับผม ก็คือมีไม้มีอะไรก็มาทำครับผมก็ทำด้วยตัวเองครับงบน้อยครับจริงๆก็อยากจะทำให้ได้มากกว่านี้ครับแต่ว่างบจำกัดครับผม
ครับมันมีอะไรบ้างครับที่ขายอยู่
ก็จะเป็นถ้าแนะนำเลยก็จะเป็นกาแฟเย็นนะครับผมเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะครับผมแล้วก็เป็นโกโก้ครับทางร้านโกโก้อร่อยนะครับลองมาทานดูนะครับ
ราคายังไง
ฮะราคาตกที่30 บาทครับทุกเมนูเลยครับผม
ได้ติดต่อได้ยังไง
อ๋อติดต่อที่เบอร์เลยครับ 0829802351 นะครับโทรมาได้เลยครับหรือว่าจะเป็น เพจ Facebook นะครับผมก็จะเป็นร้านไม่มีชื่อกาแฟสดบดมือแล้วก็วัดสงขลาครับ
ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับต้องขอชื่นชมในความมุมานะและไอเดียดีๆของทั้งเจมส์และก็สุภวิทย์นะครับที่แม้ว่า ทุนจะน้อยงบจะน้อยแต่ก็สามารถสร้างร้านกาแฟของตัวเองขึ้นมาได้นะครับเห็นไหมครับว่าบางทีนี่ไม่ต้องคิดการใหญ่เริ่มจากเล็กๆที่เราพอมีทุนพอทำได้อาชีพในฝันนี่ก็เกิดขึ้นได้ครับจำชื่อร้านนี้ไว้ให้ดีนะครับร้านไม่มีชื่อกาแฟสดสู้ๆครับเจมส์และสุภวิทย์